โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเพจ วันนี้ มาไลฟ์หน่อยนะครับผม พอดี ได้ทุเรียน D101 มา2ลูก ก็จะมาไลฟ์โชว์กันหน่อยนะครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม ทุกท่านนะครับผมที่เป็นสมาชิกเพจนะครับผมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะฮะสถานการณ์โควิดนะครับผมก็สำหรับแอดมินนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ ชิโนแวคนะฮะวันซืนไหมฮะเมื่อวานชิโนแวค ก็ เล่นเอาระบมเหมือนกันนะครับผมวันนี้ตื่นขึ้นมานะฮะร่างกายเพิ่งกลับมานะครับผมนะฮะ ก็มีอาการ แทรกนิดหน่อยนะครับผมนะฮะ อย่างแรกที่คือโดนยาไปก็ รู้สึกอยากจะอาเจียนนะครับผมแต่ก็ ใช้วิธีก็คือพักผ่อนนะครับผมแต่ก็พักได้ไม่เยอะนะครับผมในฐานะที่เป็นแอดมินสายก็เข้ามาเยอะ นะฮะ ก็หลังจากที่ฟื้นแล้วนะครับผมก็รู้สึกหิว นะฮะค่อนข้างที่จะหิวนะฮะวันนี้ก็ ข้ามมาอีกหนึ่งวันนะครับผมอาการ ในส่วนตัวนะผมหลังจากที่รับเข็มแรกไปแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวมา ชมทุเรียนนะครับผมทุเรียนใต้นะครับผมก็ สุกแล้วนะครับผมเริ่มหล่นแล้วนะครับผม นะก็มีเพื่อนๆนะครับผมเอาทุเรียนสายพันธุ์ดีๆอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมของประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมD101 นะครับผมก็เป็นสายทุเรียนที่ค่อนข้างที่จะหาทานยากนะครับผมเดี๋ยวมาดูสีเนื้อกันนะครับผม ได้มา2ลูกนะครับผมหอมเชียว นะครับผม ก็อยู่ ชายแดนใต้นะครับผมนะฮะก็มีอาณาเขตติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมนะฮะก็คง ถ้ามีอะไรดีๆของเพื่อนบ้านก็คงเอามานำเสนอนะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนของสายเพื่อนบ้านนะครับผมเรามาดูกันนะครับผม นะฮะตัว D101 นะครับผมว่าหน้าตาทุเรียนของเขา จะเป็นยังไงนะครับผมทุเรียนสายนี้ก็ปลูกที่เบตงนะครับผมนะฮะ มานานแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมที่ ให้รสชาติดีทีเดียว เจ๊ป้านถือกล้องให้หน่อยได้ไหม ลักษณะหนามนะครับผมหนามจะหยีแหลม นะฮะสีเขียว นะครับผม มาดูสีเนื้อกัน ป้าน เดี๋ยวหาคนถือกล้องนิดนึงก่อน โอเคปั๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวคนถือกล้องหาย ทุเรียนสุกนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแกะง่ายนะครับผมให้แทงตรงไส้นะครับผม เราก็ใช้วิธีแหวกเอานะครับผมนะฮะหาร่อง นะฮะ ทุเรียนสายนี้เนื้อค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวเรามาดูสีเนื้อกัน เนื้อหนามแหลมนะฮะ แหลม ช่วงนี้เบตงก็ยังอยู่ใน ภาวะของเคอร์ฟิวนะครับผมนะฮะ รวมกับ จังหวัดที่อยู่ในเมืองด้วยนะครับผมนะฮะก็10 จังหวัดนะครับผม นะฮะ สถานการณ์ก็ ยังไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ มีสีนะครับผมโอเค นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนชาวสวนนะครับผม นะสวนคุณปอเอามาให้ นี่ครับผมลักษณะเนื้อ D101 นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่เคยติดตามนะครับผม นะฮะก็ถือว่าสายพันธุ์นี้ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมที่ได้รับความนิยมในส่วนของประเทศเพื่อนบ้าน ก็ถือว่าเป็นทุเรียนเนื้อดีนะครับผมให้ความมันหวาน รสชาติดี นะครับผม นะฮะนี่คือระยะสุกนะครับผมหล่นนะครับผม โอเคถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมนะฮะก็มาเมืองเบตงก็ตามหากิน สายตัวนี้กันนะครับผมนะฮะก็คิดว่า เฉพาะบ้านเราเนี่ย ในการปลูกทุเรียนสายนี้ก็มีไม่เยอะนะครับผม นะฮะถ้าอยากกินก็ต้องข้ามไปถึงประเทศมาเลเซียนะครับผม นะฮะแต่วันนี้เราอาจหาทานได้ที่อำเภอเบตงนะครับผม โอเคครับผมก็คงจบการไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับผม นะฮะก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม นะฮะหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพอ่ะฮะฝากนิดนึงก่อนฉีดวัคซีนนะครับผมก็เตรียมร่างกายให้แข็งแรงนะครับผม นะทานน้ำเยอะๆนะ โอเค